แบบนี้เป็นกระเป๋าทรงโค้งแบบที่สอง จะต่างจากแบบที่หนึ่งคือด้านก้นกระเป๋าจะมีพนังกว้าง และปากกระเป๋าจะทำเป็นฝาปิด ส่วนหูกระเป๋าสามารถที่จะปรับสั้นหรือยาวได้ เพราะใช้วิธีการผูกโบ มาติดตามชมรายละเอียดและวิธีการทำกันนะคะ
เราจะเริ่มต้นด้วยการที่เลือกผ้ามาแล้วพับสันทบผ้าแบบนี้ก่อนนะคะ และก็จะตัดโดยที่เผื่อตะเข็บเอาไว้คร่าวๆพอประมาณก่อนนะคะ และจากนั้นเราจะนำไปรีดกับผ้ากาว เพื่อจะให้กระเป๋าอยู่ทรงค่ะ ก่อนที่จะนำแพทเทิร์นมาวางโดยตีเส้นกึ่งกลางนะคะ ตีเส้นกึ่งกลางตรงนี้ลงมาก่อนค่ะ แล้วก็วาด วาดแบบ หันมาอีกด้านหนึ่งนะคะ สอดเข้าไปใน Template ค่ะ วิธีการวาดที่เผื่อตะเข็บนะคะ จะมีหลายขนาดค่ะ แล้วแต่เราจะใช้ขนาดกว้างมากน้อยเท่าไหร่นะคะ ทำแบบนี้เหมือนกันทุกชิ้นเลยนะคะ แบบนี้เราไม่ต้องการมุมด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแต่งแบบนิดนึง โดยที่วาดเข้านิดนึงค่ะ ตีจากเส้นนี้นะคะ ตรงลงมานี่ค่ะ ตัวที่วาดเผื่อตะเข็บก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตีทำนองเดียวกันด้านนอกของตัวกระเป๋าเราจะทำทั้งสองชิ้นเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ ได้สองชิ้น และแบบนี้จะเป็นแบบที่มีก้นกระเป๋าเสริมขึ้นไปเหมือนเป็น หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพนังด้านก้นกระเป๋านี้นะคะ โอบขึ้นไปแต่ว่าไม่มากนะคะ โอบขึ้นไปพอตามแพทเทิร์นนี้ค่ะ เราจะมาวาดแพทเทิร์นตรงนี้เราก็ตัดเผื่อตะเข็บเหมือนกันนะคะ และเราวาดวาดออกไปทั้งสองด้านนี้นะคะ แล้วก็วาดใช้ที่วาดตะเข็บวาดออกไปแบบนี้ค่ะ กลับมาอีกด้านหนึ่งเพื่อวาดในทำนองเดียวกันนะคะ ด้านนอกของกระเป๋านะคะ ส่วนด้านที่เป็นซับใน เราจะทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัดออกมา ซับในเราจะลองผ้ากาวหรือไม่ลองก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะ พนังของด้านซับในก็ทำนองเดียวกันค่ะ วาดออกมาเหมือนกัน กระเป๋าใบนี้จะมีสายกระเป๋านะคะ เราจะทำแบบมีผูกโบ เพราะฉะนั้นขนาดที่ตัดจะตัดผ้ากว้างประมาณ สิบสอง เซนนะคะ แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าเราต้องการความกว้างเท่าไหร่ ความยาวไม่เท่ากันเนื่องจากเราจะผูกโบด้านข้างนะคะ โดยประมาณ สิบสอง คูณด้วย ห้าสิบ เซน และอีกชิ้นหนึ่งก็ประมาณ สิบสอง คูณด้วย หนึ่งร้อย เซนนะคะ แล้วแต่ความต้องการค่ะ กระเป๋าใบนี้จะมีที่คาดปากกระเป๋านะคะ โดยเราจะทำที่คาดลักษณะนี้ เราก็วาดความกว้างตามต้องการ แล้วก็ความ ความยาวของฝากระเป๋าตามต้องการเหมือนกันนะคะ และเราก็แบ่งครึ่งขนาดที่เราต้องการนะคะ โดยพอแบ่งครึ่งแล้วเราก็วาดส่วนโค้งตามชอบ จากนั้นโค้งอีกข้างหนึ่งเราจะใช้กดรอยออกมาค่ะ เราจึงจะได้ขนาดที่เท่ากันนะคะ ทั้งสองข้างจะโค้งเหมือนกัน เสร็จแล้วเราจะนำไปวางซ้อนกับผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ด้านถูกกับด้านถูกประกบกัน เพื่อจะติดกระดุมแนวนี้ แนวนี้ที่เราติดกระดุม เราอาจจะมีผ้ากาวรองไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อเวลาเย็บกระดุม และจะใช้งานได้ดีขึ้นค่ะพอเราเตรียมชิ้นส่วนครบหมดทุกชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มประกอบตัวกระเป๋าค่ะ เราสามารถที่จะติดกระดุมไว้ก่อนได้นะคะ โดยที่เรามาร์คหาจุดกึ่งกลางเอาไว้ตามแนวกึ่งกลางนี้นะคะ จากปากกระเป๋าค่ะ และตีเส้นกึ่งกลางลงมา วัดให้ห่างกันประมาณ สาม เซน หรือว่าตามตำแหน่งที่ต้องการก็ได้นะคะเสร็จแล้วเราจะนำก้นกระเป๋ามาประกอบนะคะ โดยที่เรามาร์กจุดกึ่งกลางให้ตรงกันนะคะ และเราจะขลิบก้นกระเป๋า เราจะ เราจะขลิบจากตำแหน่งที่เป็นมุมตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้าตามแพทเทิร์นจะเป็นตำแหน่งของสันตรงมุมกระเป๋าด้านนี้ค่ะเราจะขลิบตรงนี้ก่อนนะคะ ทั้งสองข้างและทั้งซ้ายและขวาค่ะ จากนั้นเราจะ มาคลิปกึ่งกลาง แล้วก็แบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาด้านนี้ค่ะ ด้าน ด้านนี้กับมุมนี้เราก็จะมาคลิปประมาณกึ่งกลางนี้ก่อนนะคะ และเราก็จะมาแบ่งครึ่งระยะนี้ออกเป็นสองส่วนสามส่วนแล้วแต่ความ ความกว้างของด้านนั้นๆนะคะ แต่ว่าคลิปยังไม่ต้องถึงเส้นที่เราวาดไว้เพื่อจะเย็บนะคะ เราทำเหมือนกันทั้งสองข้างแบบนี้ เสร็จพอเราคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมากลัดเอาไว้ให้พอดีกันทั้งด้านตัวแผ่นหน้าและด้านก้นกระเป๋าให้แนบไปพอดีกันแบบนี้นะคะ พอเราได้ตำแหน่งตรงปลายของด้านใดด้านหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาจับอีกด้านหนึ่งให้พอดีกันแบบนี้ค่ะ มุมให้พอดีกันอย่างนี้นะคะ และเราจะมาร์กเอาไว้อีกด้านหนึ่งนี้ จากมุมนี้กับมุมของด้านนี้ มาร์ก มาร์กด้านที่เรายังไม่ได้คลิปเอาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อเราจะมากำหนดว่าจุดปลายของทั้งสองด้านจะต้องห่างกันจากปากกระเป๋าลงไปในระยะที่เท่ากัน พอเราได้ด้านนี้แล้วเรามา มามาร์กด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตรึงไว้ก่อนนะคะ โดยใช้เข็มหมุดตรึงไว้แบบนี้ แล้วเรามาเฉลี่ยกึ่งด้านแนวนี้ค่ะ ให้พอดีกันไปลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราถึงจะกลัดเอาไว้ค่ะ เรานำเข็มหมุดมากลัดเอาไว้ก่อนที่จะนำไปเย็บนะคะถ้าเราทำได้ระยะแบบนี้ สัดส่วนของกระเป๋าเราก็จะไม่เอียงหรือจะไม่เบี้ยวค่ะ พอเรากัดระยะตามนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเย็บค่ะ ชิ้นด้านที่เป็นซับในก็ทำทีละข้างทำนองเดียวกันแบบนี้นะคะ เราจะนำไปเย็บทีละข้างก่อน แล้วถึงจะนำอีกด้านหนึ่งมาประกอบนะคะเราเย็บด้านข้างด้านชิ้นนี้เสร็จแล้วนะคะ และเราจะมาร์ก เราจะคลิปตรงนี้ไว้ค่ะ ตำแหน่งที่เราจะไม่เย็บสุดนะคะ เราจะเย็บแค่แบบตรงนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ และเราจะคลิปตรงมุมนี้นิดนึง เพื่อจะนำด้านข้างอีกด้านหนึ่งมาประกอบ และเราจะได้เย็บผ่านได้เลยค่ะตรงนี้เราก็จะกลัดให้อยู่กึ่งกลาง เราจะต้องกลัดจากกึ่งกลางออกไปทั้งสองด้านเลยนะคะ เพื่อให้กระเป๋าทั้งสองข้างเท่ากันค่ะ ทำในทำนองเดียวกันกับอีกข้างที่ผ่านที่แล้วนะคะ ตรงนี้เราหาจุดนี้ไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อให้เท่ากันแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ และหาจุดด้านนี้เอาไว้แล้วส่วนนี้เรามาเกลี่ยค่ะ คลิปไว้เหมือนเดิมนะคะด้านนี้ก็ทำทำนองเดียวกันนะคะ และเราจะเย็บ เราจะเริ่มเย็บมาเรื่อยๆ ส่วนพอมาถึงตรงนี้ให้เราเปิดด้านนี้ที่เราคลิปไว้ขึ้นนะคะ และเย็บผ่านตรงนี้ไปให้ติดด้านล่าง ชิ้นซับในก็เหมือนกันนะคะ เราเย็บประกอบตัวกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะกลับตะเข็บออกมาค่ะรีดให้เรียบร้อยทั้งสองด้านเลยนะคะ ส่วนด้านซับใน เราก็จะประกอบเหมือนกันเลยนะคะ โดยที่เปิดช่องไว้กับตะเข็บแบบนี้ค่ะ และก่อนที่เราจะนำไปประกอบ เรากลิ้ง ใช้ใยหนาๆนะคะ กดเพื่อให้ได้รอยเวลาเราจะนำไปสอยจะได้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนซับในยังไม่ต้องยังไม่ต้องกลับออกมานะคะ เพราะเราจะนำตัวกระเป๋ามาสวมด้านนี้เวลาเราประกอบค่ะ รีดให้เรียบร้อยนะคะ และก่อนที่เราจะประกอบเราจะต้องเย็บฝากระเป๋าที่จะนำมาปิดก่อนนะคะ ตามที่แนะนำไปตรงนี้ถ้าเราจะเย็บกระดุมใส่ก่อน โดยที่เรารีดผ้ากาวติดเอาไว้อย่างนี้แล้วนะคะ และจะทำให้เย็บได้ง่ายและใช้งานได้ดีขึ้น เพราะเนื่องจากจะมีความหนาเพื่อจะรองรับเวลาเราเราติดกระดุมนะคะ แต่ว่าเวลาจะเย็บต้องกำหนดตำแหน่งให้พอดีกัน เราจะใช้ตีเส้นกึ่งกลางของผ้าลงมานะคะ และก็เส้นกึ่งกลางของด้านที่เป็นด้านถูกด้านนี้นะคะ เราจะต้องให้ตรงกันค่ะ เพื่อเวลากระดุมเวลาเรากลับตะเข็บผ้าชิ้นนี้ออกมาแล้ว กระดุมจะได้อยู่ตรงตรงกึ่งกลางนะคะ เราดูเส้นกึ่งกลางให้ตรงกันพอดีนะคะ สองข้างจะได้เท่ากันค่ะ และเดี๋ยวเราจะเย็บโค้งแบบนี้นะคะ โดยที่เปิดด้านบนไว้กับตะเข็บ เรานำสายกระเป๋าที่เราตัดเอาไว้แล้วนะคะ พับทบกันให้ด้านให้ด้านถูกพับเข้าหากันแบบนี้ก่อนนะคะ และเย็บจากด้านผิด พอเย็บตลอดแนวแล้ว หันกึ่งกลางออกมา รีดค่ะ รีดไปให้ตลอดแนวทั้งสองชิ้นเลยนะคะ พอรีดเสร็จแล้วให้เราตีเส้น ถ้าเราต้องการเป็นเส้นตรงหรือว่าเฉียงด้านเดียว หรือว่าจะเป็นมุมแหลมแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็วาดและเย็บออกมาแบบนี้ค่ะ สอดกลับไปค่ะ รีดให้ตะเข็บอยู่กึ่งกลางนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ฝากระเป๋าที่เรากลับตะเข็บออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำมาเย็บตรึงไว้นิดหนึ่งที่ที่ปากกระเป๋าก่อนนะคะ และสายกระเป๋าที่เรากลับตะเข็บและรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองชิ้นให้นำมาตรึงเกาะไว้ทำนองเดียวกันค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ จากนั้นเราจะนำรวบเข้าไปสอดกับซับในค่ะ โดยให้ด้านถูกกับด้านถูกตรงกันนะคะ ด้านถูกของซับในกับด้านถูกของกระเป๋านะคะ และเราจะกลัดเอาไว้ทำทำนองเดียวกันกับกระเป๋าแบบที่หนึ่งนะคะ กลัดกึ่งกลางของด้านข้างทั้งสองด้านให้ตรงกันก่อน และก็กึ่งกลางด้านหน้ากับด้านหลังแบบนี้นะคะ และก็จับเกลี่ยทั้งสี่ด้านแบบนี้ให้พอดีกัน จากนั้นเราจะเย็บรอบนี้เลยค่ะ และก็กลับตะเข็บออกมาทางด้านก้นกระเป๋า เสร็จแล้วนำไปเย็บนะคะ พอเย็บขอบกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เราจะ กลับตะเข็บออกมานะคะ ก่อนจะกลับตะเข็บให้ขลิบ รอบรอบนี้ทั้งหมดก่อนนะคะ พอเราสอยปิดนี่ก่อนค่ะ เราสอยปิดด้านที่เปิด กับตะเข็บเอาไว้นี้ พอเสร็จแล้วเราจะ นำสอดกลับไปด้านนี้ค่ะ เข้าไปไว้ด้านในนะคะ เย็บกดรอบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ กดริมกระเป๋าเพื่อให้อยู่ทรงค่ะ